ค่ะ
อยากขนาดเลย ผมว่าเราไปกันที่ไปฟังเสียงสังคมกันสักนิดหนึ่งนะฮะอย่างที่เรียนว่ามันแตกเป็นสองฝ่ายจริงๆนะฮะ
อืม ใช่ค่ะในสังคม
เราจะไปกันที่มูลนิธิหญิงชายก้าวไกล
อืม
ก็เป็น NGO เป็นมูลนิธิที่ทำเรื่องของวัยรุ่นนะฮะ
จับตาสังคมวัยรุ่นพฤติกรรมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มาสะท้อนมุมมองจะได้ไปฟังมุมมองในเรื่องนี้ คิดว่าในสังคมยุคปัจจุบันกับการมีละครซีรีส์แบบนี้มันควรหรือไม่ควร แล้วควรจะต้องทำยังไงหรือไม่ควรต้องทำยังไง
นะฮะ
ใช่ไหมคะ
ย้ำอีกครั้งนะฮะละครซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นเนี่ยขณะนี้มีอยู่2ประเด็นทับซ้อนกันอยู่
อืม
แล้วก็เชื่อมโยงกันด้วย
ค่ะ
ประเด็นที่1 สังคมยังเถียงกันไม่เสร็จเลยนะฮะ
เนื้อหาของไป อืม
ว่าเนื้อหาสาระในละครซีรีส์เรื่องนี้นั้นสมควรไม่สมควรอย่างไร
ที่จะออกอากาศ
ยังเป็นประเด็นที่ทุ่มถึงทางความคิดกันอยู่ระหว่างสองขั้วในสังคมนะฮะ
ยังไม่จบนะ ยังไม่มีข้อยุติด้วย
ในขณะที่ยังไม่ยุตินั้นก็มีประเด็นที่2ทับซ้อนเข้ามานะ
แทรกขึ้นมาเลยนะคะ
เรื่องของน้องปันปัน
หนึ่งในนักแสดงก็ไปมีภาพปรากฏเสพยา
โอ้โหผมเชื่อว่า Talk of the Town กันเป็นอาทิตย์เลยนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณจเด็ดนะคะ
ดังนั้น
ชาววิไลค่ะ ผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะคะ สวัสดีค่ะคุณจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ในฐานะที่คุณจเด็ดก็ทำหน้าที่เป็นอีกหนึ่งกลไกของสังคมในการ เฝ้าระวังติดตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมโดยเฉพาะในกลุ่มของคนรุ่นใหม่ๆนะฮะ คุณจเด็ดมองละครซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนะฮะที่กสทช.ทำท่าจะเข้าไปเซ็นเซอร์อย่างไรบ้างครับ
ฮอร์โมน ได้ชมบ้างยังคะ
เออ คือผมคือว่าในมุมมองผมเนี่ยเท่าที่
อืม
ผมก็ได้ดูบ้างแล้วก็น้องๆที่ในออฟฟิศหรือว่าน้องเยาวชนเขาดูเนี่ยเขาก็สะท้อนว่ามันเป็นมุม
อืม
ไม่ได้ไปทำให้เกิดเป็นปัญหานะครับเพราะว่ามันจะเป็นการสะท้อนปัญหาของสภาพของวัยรุ่นที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาอยู่ในวัยที่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรต้องการข้อมูลข่าวสารแล้วก็
อืม
มองเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศแบบยังไม่เข้าใจนั้นหนังเรื่องนี้ก็จะสะท้อนปัญหาได้ค่อนข้างชัดนะครับ
ครับ ครับ
อืม
อืม
ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหานะครับ
อืม
มองว่าหนังเรื่องนี้
อืม
ครับ
มันเป็นการสะท้อนปัญหาแล้วก็ต้อง
ครับ
ช่วยกันหาทางออกนะครับเพราะว่าปัญหา
ครับ
อืม
นี้ก็ได้ตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันในฐานะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องช่วยกันหาทางออกไม่ใช่ไป
อืม
พอเห็นปัญหาแล้วก็ปกปิดมันแล้วก็ไม่ยอมรับมันมันก็จะแก้ไม่ได้
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เนื้อหาของซีรีส์นี้นั้นต้องบอกว่าแรงแล้วก็ดิบพอสมควรนะสะท้อนมุมลึกมุมลับของวัยรุ่นยุคนี้จริงๆมุมหนึ่งอาจมองได้ว่าเป็นการสะท้อนปัญหาตีแผ่ปัญหาให้สังคมได้ให้ผู้ใหญ่ได้เห็นได้รับทราบแล้วก็รู้ทันตามทันวัยรุ่นจะได้ปักหลักตั้งธงในการที่จะแก้ไขอะไรกันอย่างไรประมาณนั้นแต่อีกมุมหนึ่งนั้น
อืม
มันก็ยังทุ่มเถียงกันอยู่ว่ามันจะเป็นการที่ชี้โพรงให้กระรอกหรือเปล่านะฮะ
อืม เกิดการเลียนแบบอะไรแบบนี้อืม
โอ้โหนี่ ผมเนี่ยเห็นคุยเรื่องนี้มานานแล้วแล้วเป็นไงฮะแก้ปัญหาได้ไหมครับ
อืม
โอ้ย
อย่างเช่นบอกว่าเนี่ยเอาคุณ ไม่ควรจะสอนเพศศึกษาในโรงเรียนอันที่หนึ่งอันที่สองคุณไม่ควรที่จะ
อืมอืม
มีอะไรขายถุงยางในโรงเรียนและตอนนี้เป็นไงครับ
ครับ
ปัญหามันยิ่งหนักกว่าเดิมถูกไหมฮะ
อืม
อืมค่ะ
คำว่าชี้โพงให้กระรอกเนี่ยผมคิดว่ามันหมดสมัยแล้วครับเพราะว่า
อืม
คือตอนนี้เด็กมันไปไกลกว่าโพรงแล้วนะครับ
อ่ะ
อืม
เด็กมันไป
เห็นป่ะ
เด็กมันรู้
ไกลกว่าโพรงเหรอฮะ
มันมีช่องทางหาข้อมูล
น้อง เยาวชนเนี่ยนะครับน้องเขาไปมากกว่านั้นแล้วนะครับซึ่งเขาเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม
อืม
ครับครับ
เข้าใจค่ะ
หมายความว่าเขารู้อะไรไปมากกว่านั้นแล้วแต่เขา
อืม
ในจุดที่ เขาไม่มีข้อมูลข่าวสารครับเพราะเราปิดถูกไหมฮะ
อืม
เขาไป
เพราะเรายิ่งปิดเรายิ่งไม่บอกเขาเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เขาไปสื่อสารเห็นว่า
ครับ ครับ
อืม
ตอนนี้ผลกระทบเรื่องเพศศึกษาหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมกันระหว่างหญิงชายหรือว่าเรื่องที่สังคมไปกดทับประเด็นผู้หญิงเนี่ยเราเห็นชัดชัดเลยแล้วว่า เด็กเนี่ยไปหาข้อมูลที่ผิดพอไปหาข้อมูลที่ผิดเนี่ยยังไงหาทางออกในทางที่เขาก็เสี่ยงต่อการที่หลายเด็กหลายคนที่ท้องไม่พร้อมใช่ไหมเขาทำไงฮะเขาก็ไปทำแท้งถูกไหมฮะแล้วก็ไป
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ทำแท้งแล้วก็ไปไงไม่ปลอดภัยก็นำมาสู่การเสียชีวิตถูกไหมครับ
อืมค่ะ
นั้นเนี่ยไอ้คำนี้ผมคิดว่าเป็นคำที่ผู้ใหญ่เนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการที่จะ
อืม
ไม่ยอมรับความจริงแล้วก็พอไม่
อืม
ครับ
ยอมรับความจริงมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรแล้วสถิติเด็กที่ต้องไปทำแท้งเถื่อนอะไรก็ยังสูงขึ้นแล้วเราก็ยังเห็นอยู่ทุกวันต้องไปจับคลินิกทำแท้งเถื่อนอะไรเงี้ยเต็มไปหมด
มี ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องยอมรับความจริงแล้วแก้ปัญหามันที่ตรงจุดมันจะดีกว่านะครับ
ค่ะงั้นแสดงว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันควรนำมาขึ้นมาวางบนโต๊ะแล้วก็ให้สังคมให้เด็กได้เรียนรู้ในขณะเดียวกันก็สอดแทรกวิธีคิดการสอนหรือสิ่งที่ถูกต้องเข้าไปในละครหรือในสื่ออะไรต่างๆแทนอย่างนั้นหรือ
ถูก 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 ใช่ครับใช่ครับฉะนั้นเนี่ยละครเนี่ยผมคิดว่าเขาก็เป็นการตั้งคำถามแล้วก็สังคมต้องช่วยกันหาทางออกแล้วเด็กที่ดูเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคือพวกผมเองยัง
อืม
มาคุยกันในเครือข่ายว่าจะเอาละครเรื่องนี้มานั่งแลกเปลี่ยนกับน้องๆเยาวชนแล้วก็ให้เขาดูว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะมีทางออกไงที่ ฟังเขาด้วยนะฮะแล้วเราก็ใช้ข้อมูลที่ถูกต้องมันคืออะไรใช่ไหม
อ๋อ ใช้เป็นสื่อการสอนไปเลย
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าคนตอนนี้ดูกันเยอะขนาดนี้ก็แสดงว่าเขาสนใจกันมากแล้วเราก็ต้องเอาตรงนี้เป็นเงื่อนไขเป็นโอกาสในการที่จะ
อืม
ให้โรงเรียนให้คนที่รับผิดชอบมานั่งพูดแล้วให้เด็กเนี่ยได้หาทางออกที่ถูกต้องจะดีกว่าครับ
อืม
อ๋อครับครับก็ใช้ซีรีส์ชุดนี้นั้นเหมือนสื่อการสอนเด็กรุ่นใหม่ๆไปในตัว
อืม อืม
ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างนี้ในที่สุดคุณจะเจออะไร
ถูกครับ
อืม
และในที่สุดนะฮะคุณจะเรียนรู้ในการที่แก้ปัญหามันอย่างไรประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
อืม
อืม
อีกอันที่ต้องสอนคือว่า น้องวัยรุ่นที่ระหว่างหญิงชายเราก็ต้องสอนความสัมพันธ์ที่ต้องให้เกียรติกัน
อืม
ไม่ใช่
อืม
สอนให้ว่าผู้ชาย มีแฟนเยอะๆไปฟันผู้หญิงเยอะๆเนี่ยเป็นผู้ชายที่เก่งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ
อืม
ครับ
หรือว่าก็ต้องสอนให้ผู้หญิงรู้จักที่จะ ความรักไม่ได้หมายความว่าต้องไปยอมทุกอย่าง
ครับ
ความรักเราสามารถที่จะต่อรองกัน
อืม
ครับ
ได้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปมองว่าถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้ผู้ชายจะไม่รักเนี่ยก็ต้องสอนผู้หญิงเข้มแข็งขึ้นถูกไหมฮะแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็นำมาสู่ทำให้เขาความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่
อืม
ยังไงมีความเข้าใจกันมากกว่าที่จะ
ครับ ครับ
มาแสวงหาผลประโยชน์กันเนี่ยครับ
ครับ
อืม
นี่แสดงว่าเนื้อหาของซีรีส์ชุดนี้นั้นนะฮะนอกเหนือจากการนำเสนอการใช้ชีวิตของวัยรุ่นยุคนี้แล้วนั้นยังชี้ต่อด้วยในเรื่องนะครับว่าถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างนี้คุณจะเจออะไรเช่น ถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนคุณก็นำไปสู่การท้องท้องก็นำไปสู่การแท้งแท้งก็อาจจะตายหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้น
การทำแท้ง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
อ๋อหมายถึงว่าละครเรื่องนี้เนี่ย
มีสอน
มันสอนไปในตัวด้วย
มีสอนในตัวอยู่ในบทละครอยู่แล้วเหรอคะ
ครับ คือตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดการแก้ปัญหาอย่างในตะวันตกหรือว่าอย่างในประเทศอื่นเนี่ยเวลาเด็กที่เขาท้องแล้วเขาไม่ได้ไปทำแท้งเนี่ยไม่ได้เขาไม่ดีนะครับ
อืม
อืม
ในหลายที่เขาให้เด็กเนี่ยเข้าไปเรียนในโรงเรียนได้เพื่อ
อืม
อืม
จะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเขา
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไปมองเขาเป็นคนไม่ดีแล้วไปยิ่งไปตีตาเนี่ยไม่ได้
อืม
อืม
พอเกิดนี้ปุ๊บเด็กหลายคนก็รู้อ๋อ เพื่อนเขานี่ต้องการกำลังใจที่สอง
อืม
เขาก็จะรู้อ๋อถ้าเกิดเราท้องในช่วงวัยเรียน
ครับ
มันเจอความอุปสรรคยากลำบากยังไง
จะเจออะไร
แล
อืมเจออะไร
บ้าง
้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเด็กไป ท้องไม่พร้อมเนี่ยมันลดลงไปเลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันกลายเป็นการยอมรับความจริงแล้วก็
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเด็กเขาก็รู้เขาเรียนรู้ไม่ใช่ว่าไปชี้โพงอกพอท้องแล้วก็ได้กลับมาเรียนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันจะเป็นการได้เห็นปัญหาแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นแล้วก็ไม่ไปตีตาเด็กที่เขาอาจจะพลาดไปโดยที่เขาไม่รู้นะครับ
อืม อื ม ครับ ครับ ครับอืม
อืมค่ะ
เอิ่มอนุกรรมการกำกับเนื้อหารายการวิทยุโทรทัศน์ของกสทชทำท่าจะเข้าไปเซ็นเซอร์ก็แปลกดีนะฮะ
คือผมคิดว่าโอเคมันอาจจะ มีเงื่อนไขอะไรบางอย่างได้แต่ต้องเน้นการมีส่วนร่วมถามผู้บริโภคถามภาคประชาชนด้วยนะครับว่า
อืม
เนื้อหาบางอย่างเนี่ยเป็นยังไงเพราะถ้าเกิดคุณไม่ถามเลยคุณเอากฎหมายมันเป็นตัวบังคับเนี่ยมันก็จะไปในทางที่ผิดถูกกันละครดีคุณกลับมีปัญหาแต่ละครที่เป็นปัญหาเช่นตบกันตีกันอะไรเต็มไปหมด
ครับ ครับ
โอ้
อืม
คุณไม่เคยเห็นมาทำอะไรเลย
ยังเผยแพร่กันได้ไม่เซ็นเซอร์อืม
อืมอืมหืม
เต็มไปหมดเลยนะดูเนี้ยคุณไม่เคยพูดถึงเห็นบ้างไหม
เออค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันผิดกันไหมฮะมันผิดทางครับ
อันนี้ก็มี
อืม
ถ้า
เสียงวิจารณ์เยอะ
อืม
เกิดคุณถามภาคประชาชนหน่อยถามผู้บริโภคหน่อยว่า ละครพวกนี้เป็นยังไงคือไม่ใช่อยู่ดีใช้กฎหมายแล้วก็กดลงมาเนี่ยผมว่ามันจะได้รับการไม่ยอมรับแล้วก็จะ
ครับ
มีปัญหาถูกต่อต้านอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับผมเข้าใจว่ากฎหมายนั้นจะเป็นประเด็นปลายแต่ว่าประเด็นตั้งต้นก็คือวิธีคิดทัศนคติของคนในกสทชเองนั่นแหละ
อืม
มองอย่างไรคิดอย่างไรคิดแบบไหน
อืม
แล้วก็หยิบฉวยเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือในการตอบโจทย์ความเชื่อของตัวเอง
อันนี้ครับ ซึ่ง อันนี้ผมก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับว่าวิธีคิดเป็นว่าต้องเข้าใจว่าคนรุ่นนี้เนี่ยเขาโตมาอีกแบบหนึ่งนั้นเนี่ย
อืม อืม
แน่นอนถ้าเกิดเขายังไม่ปรับทัศนคติไม่เปลี่ยนความคิดเนี่ยเขาก็จะมองเรื่องว่าโอ้ อีโปงจะลอกของเด็กทำไมทำตัวเหลวแหลกอะไรเงี้ยไปประนามเด็กซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาซึ่งเรา
อืม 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 อืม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 
ต้องปรับวิธีคิดนะต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดโลกมันเปลี่ยนไปโหไกลมากนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เข้าใจเราก็จะแบบยิ่งทำให้เด็กกลุ่มนี้เขาจะไป ไปหลบมุมไป
ครับ
อืมไปหาข้อมูลที่อื่น
หาข้อมูลที่ไม่เข้าใจแต่ก็ยิ่ง
ครับ
ยิ่งเข้าใจผิดไปมากขึ้นแล้วมันไม่มีทางออกเลยครับ
ครับ ครับ ไอ้จริงๆผมชอบคำของคุณเจเด็ดอยู่คำที่บอกว่าไอ้ชี้โพรงให้กระรอกไอ้คำว่าชี้โพรงให้กระรอกเนี่ยมันหมดสมัยแล้ว
อืม ล้าสมัย
เพราะว่าเด็กเนี่ยมันไปไกล
ไกลกับโพรง
มันไปไกลเกินกว่าโพรงแล้วถ้าอยากจะดูคนร่วมเพศเนี่ยเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่เกิน3 ทีได้ดู
ใช่ครับ
อืม
ถ้าอยากจะดูอะไรในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่เกิน3
ซึ่งอันนี้ผมเลยถึงบอก
ทีคุณดูได้เลยคุณจะเอาหนังโป๊ชาติไหนซีรีส์ไหนเวอร์ชั่นไหน
ครับ นั่นแหละครับ
ประเภทไหนครบทุกอย่าง
แล้ว เด็กก็มีความสามารถเข้าถึงพวกนี้ได้ง่ายด้วยเดี๋ยวนี้
อืม
ได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ยังกดไม่เป็นเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ อืมผู้ใหญ่ยังเข้าไม่ถึง
ผู้ใหญ่ยังกดไม่เป็นแต่เด็กมันไปไกลแล้ว
อืม
เพียงแค่ถ้าจะทำละครและสะท้อนว่าเดี๋ยวนี้เด็กมันไปไกลแล้วนะเดี๋ยวนี้เด็กมันเข้าถึงไอ้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างที่ผู้ใหญ่มารู้ที่หลังก็ช็อกนะมาตีแผ่ให้รู้ว่าเด็กมันไปถึงไหนเนี่ยแล้วบอกว่ามันต้องเซ็นเซอร์มันก็แย่เหมือนกันนะ
อืม อืม
ใช่ครับใช่ผมก็เลยมองว่าตอนนี้
มันต้องแย่
สถานการณ์เนี่ยเรากลับไปที่เดิมไม่ได้นะครับเรา
อืม
อืม
ย้อนกลับไป30 ปีแล้วสมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย
อืม อืม อืม
อืม
หรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้นะครับ
อืมอืมไม่ได้นะ
หรือว่าคนรุ่น40ปีแล้วที่เป็นวัยรุ่นมันไม่ได้นะตอนนี้มันไปฉะนั้นก็ต้องยอมรับความจริงว่า
อืม อืม โอเค
ค่ะ
สถานการณ์แบบ
ครับครับ
นี้เราก็ต้องช่วยแก้ปัญหานะครับเพราะว่า
ถ้า โอเค
อืมต้องเปลี่ยนมุมมองมุมคิด
ถ้าเกิด ต้องเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็ให้โอกาสเด็กเขาได้รู้ได้เข้าใจแล้วก็เปิดโอกาสเด็กหลายคนผมว่าเขาเห็นเขาไม่ไปทำอย่างนั้นหรอกครับแต่นี้เขา
อืม อืม
อืม
ไม่รู้ไงฮะเขาไม่เข้าใจอย่างสื่อที่เขาเข้าไปเขาคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรทำกัน
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่
อืม
เขาไม่ได้เข้าไปจริง
ครับครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่า
ครับครับ
วัยรุ่นที่เขามีปัญหาเขาก็สะท้อนเขาจริงว่าจริงๆเขาถ้าเกิดให้ย้อนกลับไปได้เขาไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ
อืม ครับ ครับ ระหว่างละครช่องสามเรื่องแรงเงา
อืมตบตี
กับ ละครซีรีส์ <laughs> ทางทีวีดาวเทียมเรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นถ้าเทียบคุณค่าแล้วก็ความ น่าจะเข้าไปควบคุมหรือดูมันสักนิดหนึ่งระหว่างสองเรื่องนี้เนี่ยคุณจะเด็ดเปรียบเทียบแล้วมองอย่างไรฮะ
คือผมก็คิดว่ามันไม่ใช่แรงเราเรื่องเดียวมีหลายช่องก็ยังมีปัญหาวนเวียนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ผมก็ไม่เคยมีเห็นว่า
อืม
ทาง คนที่ดูแล
อืมฮึ
เรื่องนี้เนี่ยจะมีการถกเถียงกันเรื่องนี้เลยนะครับ
อืมฮึ
ว่าละครเรื่องนี้ควรจะจัดการยังไง
ครับ ครับ
จะทำไงหรือว่าจะโน้มน้าวให้เขาทำละครที่สร้างสรรค์ได้ยังไง
ครับ อืมฮึ
เราไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องนี้กันมากโดยเฉพาะหน่วยงานที่เราเป็นผู้ควบคุมดูแล
อืมฮึ อืม ครับ
แต่ถ้าจะมีการพูดคุยใช่ไหมเนี่ยพอเกิดปัญหาขึ้น
อืม
รู้ได้รับการร้องเรียนมานิดนึงก็จะ เอาละแล้วก็มาแก้ปัญหากันแบบนี้ซึ่งผมคิดว่า
เอากันซะหน่อยนะฮะ นะ
อืม
นะฮะโอเคโอเค
มันก็ไม่ถูกแล้วก็ เป็นเรื่องที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยชอบละครพวกนี้นะครับเขาถึงได้พยายามที่จะมีละครที่ดีเขาถึงได้ไปดูกันเยอะแยะทราบไหมครับ
ฮะ
ฉะนั้นผมก็เลย
<laughs> โอเคโอเคลองเปรียบเทียบชัดๆอีกทีฮะระหว่างแรงเงาซึ่งผู้ใหญ่ติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองกับฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซึ่งวัยรุ่นติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะฮะ นะถ้าเทียบคุณค่าสองเรื่องนี้กันแล้วเนี่ย ยังไง
คือผมคิดว่ามันต่างกันนะคือละครแรงเงาเนี่ยมันไปให้ คือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยละครแรงเงามันไปตอกย้ำวิธีคิดแบบเดิมก็คือเรื่องผู้ชายมีภรรยาหลายคน
อืม
ผู้ชายแบบไม่ได้ รับผิดชอบอะไรเลยครอบครัวถูกไหมครอบครัวมีปัญหาแล้วก็ผู้หญิงก็ต้องมานั่งทำร้ายกันเองอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเนี่ยที่เรื่องหาเนี่ย
อืม
ไม่ได้เห็นทางออกที่สร้างสรรค์นะครับ
อืม
อื
อืม
ม
อืม
แต่ละครเรื่องฮอร์โมนเนี่ยเขาก็จะพยายามเสนอว่าเฮ้ย ปัญหาแบบนี้เราจะทำยังไงถูกไหมฮะให้เข้าใจชีวิตของวัยรุ่นให้มันลึกซึ้งขึ้น
อืม อืมหรือท
อันนี้มันซึ่งผมว่ามันต่างกันแน่นอนแล้วมันคุณค่ามันไม่ได้เหมือนกันคือคุณค่ามันไม่เห็นว่ามันควรจะแก้ปัญหาอะไร
อืม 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 ครับ
แต่อันนั้นไอ้ละครที่พูดถึงเนี่ยมันจะวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆทราบไหมครับ
ำค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ไปสรุปว่าเนี่ยคนดูกันเยอะถ้าคนชอบอย่างเงี้ย
<laughs>
ซึ่ง
อืม
โอเค
ค่ะ
มันอาจจะใช่ในช่วงนึงแต่ถ้าเกิดคุณทำการตลาดมากคนก็ดูกันเยอะแล้วก็
<laughs> อืม อืม
จะทำให้
อืม
ผู้บริโภคเนี่ยวนเวียนอยู่กับเรื่องทัศนคติแบบนี้แล้วมันไปตอกย้ำ
ยังเป็นพล็อตเดิมๆความเชื่อเดิมๆ
ครับ อืม
ใช่แล้วมันก็
ใช่ไหมคะ
อืม
ไปตอกย้ำค่านิยมแบบชายเป็นใหญ่อย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเนี่ยมันก็เป็นการไป
ค่ะ
ไม่สร้างสรรค์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราควรจะสร้างละครที่ว่า
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะสู้ชีวิตออกยังไงสามารถที่ไม่จำเป็นต้องถ้าเกิดมีผู้ชายแบบนี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องมีแฟนแบบ
อืม อืม ค่ะ
ครับ
นี้เขามาต่อสู้ชีวิตอยู่ด้วยตัว
ครับ
ได้
เองได้อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะไม่สร้างละครแบบนี้บ้าง
ครับครับ
ค่ะคุณจะเด็ดมีอีกประเด็นหนึ่งน้องปันปันหนึ่งในนักแสดงเรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นกับภาพที่ปรากฏเรื่องของการเสพยาไอ ตรงนี้มองอะไรยังไงมาสะท้อนอะไรยังไงบ้างคะ
ภาพอะไรนะครับ
ภาพที่มีข่าวหนึ่งในนักแสดงเรื่องฮอร์โมนวัยว้าวัยวุ่นได้ติดตามใช่ไหมคะน้องปันปันที่มีภาพเรื่องเสพยา
อ๋อ ว่า เอามาวัดไม่ได้ครับ
อืม
คือส่วนละครส่วนนักแสดงเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะน้องยังอายุขนาดนี้
ค่ะ 16
โอกาสที่เขาจะพลาดมันมีสูงไม่ว่าคือคนที่พลาดแบบไม่ใช่เป็นดาราอย่างเดียวนะครับคนทั่วไปก็เป็นเยอะแยะหมด
อืม อืม อืม
ลูกคนทุกระดับนั่นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผมเพียงแต่ว่าเราต้องให้โอกาสเขานะครับ
ค่ะ ต้องให้โอกาส
เพราะว่าเขาอาจ จะพลาดไปคือเด็กพวกนี้เนี่ยนะครับหรือคนน้องพวกนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าบางทีเขาไม่มีพื้นที่แล้วเขาก็อยู่ในวงเพื่อนที่อาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลข่าวสารเข้าใจคิดว่ามันเป็นเรื่อง สนุกแล้วก็อยากจะทดสอบเรื่องถูกท้าทายว่าเอ๊ะถ้าเกิดทำแบบนี้มันจะดูดีอะไรเงี้ยได้เข้ากลุ่มอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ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 
อืม
ซึ่งอันนี้คือการที่เขาอาจจะพลาดไปซึ่งก็ต้องให้โอกาสเขาครับ
ครับ ครับ